เอาละฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมโต้หลัวตาลู่ ขณะนี้เป็นเวลาตี 5อีกแล้วฮะเฮ้ยวัยรุ่นตี 5โอเคครับสำหรับครั้งนี้เนี่ยผมได้เตรียมตั๋วมาประมาณ380นิดๆนะฮะก็น่าจะได้ อก3ปีแน่นอนนะฮะก็ผมยังลังเลอยู่นะฮะว่าจะเอาอก3ปีหรือว่าเอาอาอินดีฮะไม่ใช่ตัวนี้ ก็ภายในเดือนนี้หรือไม่ก็เดือนหน้าฮะอาอิน SP นั้นกำลังจะเข้านะฮะทุกคนก็ ไม่รู้ว่าเราจะเก็บตั๋วทันหรือเปล่าเดี๋ยวลองสุ่มไปก่อนนะทุกคนว่ามันจะได้ มาดีไหมถ้ามันได้ของมาดีๆหน่อยก็น่าจะเอาสุดฮะทุกคน แต่อย่างว่าเนาะ อก3ปีเนี่ยมันเป็นของแร้ทุกคนไม่กลับมาอีกแล้วฮะก็ ถ้าจัดได้ก็จัดฮะเฮ้ย โอเคครับก็สำหรับ แพ็คในการซื้อเนี่ยก็มีประมาณนี้เลยนะก็ถ้าซื้อหมดทั้ง5ครั้งนี้เนี่ยก็จะได้ประมาณ70กว่าตั๋วนะฮะก็ถ้าใครเตรียมตั๋วมาประมาณเอ้ยไม่ใช่ดิถ้าใครเตรียมเพชรมาประมาณ 3,000 เพชรเดี๋ยวก็น่าจะได้การันตีแน่นอนฮะ1จิตลุงฮะเอ้ย1ลุงฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเปิดร่างจริงเนี่ยได้แค่1ลุงก็เพียงพอแล้วนะทุกคนเพราะว่าเราสามารถไปเปิดต่อเหมือนตัวละครอ่ะฟาร์มเสร็จทุกวันทุกวันมันก็ได้5ลุงได้นะทุกคนแต่ว่าที่สำคัญคือ กิจนี้เนี่ยมันมีทางด้านของอกฟรี3ปีฮะไม่ใช่อกฟรีดิอกเสียเงินนั่นแหละ โอเคฮะก็ ซึ่งมันเป็นกระดูกที่ค่อนข้างแรงเหมือนของหลงหลงฮะไม่กลับมาขายอีกเลยประมาณนั้นฮะ โอเคครับก็สำหรับในตู้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้20จะได้300ไส้กรอกแล้วก็60 300 600ไส้กรอกแล้วก็ เอ้ย40ดิ600ไส้กรอกแล้วก็เนี่ยนะฮะตาม step เลยฮะรางวัล step ตู้ โอเคครับการันตีกระดูกอกเนี่ยก็จะอยู่ที่480แล้วก็การันตีไก่แท้อยู่ที่80นะครับทุกคนมา10โลแรก ฮึบ โอ้โหเกลือฮะเกลือ จริงๆแล้วล่ะสุ่มตู้นี้น่ะถ้าชื่อไม่ขึ้นข้างบนเนี่ยไม่มีโอกาสรู้เลยฮะยังไงก็ได้เกลือฮะนี่เห็นไหม แต่มันต้องขึ้นข้างบนเนี่ยเหมือนคนที่เพิ่งได้อะมันก็มีโอกาสลุ้นอยู่ฮึบโอ้โหตู้นี้ก็เกลือฮะ ไม่ต้องลุ้นเลยฮะโอ้โหทำไมเราไม่ชื่อขึ้นกับเขาเลย30โลแล้วนะฮะทุกคน ซูมไปอีก โอ้ย ใจเย็นกดรับแพ็คก่อนนะทุกคนซูมไปอีกเอ้ยอันนี้ เส้นเลือกระวังแพ็ค จับแพ็คเลือกร่างจริง โอ้ อันนี้จริงๆก็เกลือนะทุกคน ได้เลือก มันมีแค่3อย่างเอ้ย4อย่างเอ้ยขออภัยฮะ4ร่างให้เลือกฮะก็จะมีทางเฉินฮะโอ้โหทางเฉินยุคนี้ มันไปอยู่หลุมไหนแล้วเหอะทางเฉินนะจริงๆ <laughs> โอเคทุกคนไม่พูดว่าทำเพลงฮะตอนนี้เราก็สุ่มมาแล้ว40โลฮะเรียกได้ว่าไก่แท้พิซซ่ายังไม่มาเลยฮะ แต่การันตี โอ้ยอันนี้ มีลุ้น เราได้อะไรเอ่ย โอ้โห เซตเลือกไก่แท้ มันเกลือ อันเนี้ยเกลือดีๆเลยทุกคน ดีหน่อยก็จะเป็นเลือกจูคิงฮะ โอ้โห แล้วก็ที่อัพกระดูก เอามาทำไมเยอะแยะพี่ อยากได้ร่างจริง เฮ้ย ทุกคน แพ็คเลือกร่างจริง อ๋อ เกลือ ใช่ของเราปะเฮ้ย เฮ้ย อันนี้ไม่เกลือ โอ้โห ไก่แท้พี่ซานมาละ โอ้โห โคตรเท่อะ อย่างกับพระศิวะทุกคน 8 มือ 9 มือฮะ <laughs> อันนี้ 6 มือ โอเคฮะทุกคนก็ไก่แท้มาแล้วฮะ เราได้ก่อนการันตีด้วยนะ 10 โลทุกคน ดีอยู่ดีอยู่ ก็ดีเลยอะ ได้ก่อนการันตีด้วยนะ เท่ากับว่าถ้าเราไม่เอากระดูกอก 3 ปีเนี่ย เราแค่เสียประมาณ 3,000 เพชรนะ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะทุกคน เราสามารถ save ตั๋วไว้ได้ด้วยนะ จริงๆ แต่คนอย่างเราเนี่ย กระดูกพิสารก็ล่อใจเหลือเกิน ถ้าเป็นกระดูกธรรมดาที่แบบมันมีโอกาสวนกลับมา ผมไม่สุ่มแน่นอนฮะ เพราะว่าต้อง save ตั๋วไว้รออาอินฮะ อาอินเป็นตัวที่โคตรสำคัญเลยนะทุกคน เพราะว่าเป็น meta ในอนาคตเลยนะ รู้สึกว่าอาอินเสร็จ เดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยว อุ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าไปแลกหมด ผมจะแลกมาประมาณ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะ โอเคฮะ ตู้อาอินเสร็จเดี๋ยวก็จะเป็นตู้แมวฮะ แมวเสร็จก็เป็นสื่อซันสื่อป่ะ แล้วก็ปิงตี้ฮะ จริงๆเราไม่ต้องสุดกับตู้นี้ก็ได้นะทุกคน เพราะว่าอก 3 ปีเนี่ยมันก็กึ่งๆ PVP กับกึ่งๆPVE ฮะ ก็สำหรับตัวตีกระดูกเนี่ย อีกสักเดือน 2 เดือนเนี่ย ปิงตี้ก็จะเข้านะ ก็ปิงตี้เนี่ยโหดกว่าพี่ซานแน่นอนฮะ เรื่องตีกระดูก แต่พี่ซานได้เรื่องทำศูนย์ turn พวกเนี้ยเราก็มันก็จำเป็นอยู่อะนี่ฮะที่ผมบอกว่าเกลือนะฮะ โอ้โห ผมได้มาโคตรเยอะอะ โอ้ เรียกได้ว่าถ้าอนาคตผมได้พี่เฉินมา เรียกได้ว่าน่าจะสัก 10 ไฟรุ้งเลยนะฮะ อัพที โอเคทุกคนได้เวลามาแง้มๆดูของหน่อยว่าเราได้อะไรมาบ้างนะ นี่ไงได้มา100เศษฮะสำหรับอัพเศษลูกไฟ
今天。
นั่นแหละ อัพร่างจริงนั่นแหละเอาง่ายโอเคทุกคนไหนๆก็ไหนๆอ่ะเดี๋ยวผมจะมาขอจัดให้มันได้สักการันตีอีกสักหน่อยนี่อีกสักดอกไม่ใช่การันตีอีกสักดอกดิได้รางวัลสเต็ปอีกสัก50เอ้ย85โอเคฮะแลกมาสัก10 10 10 1โลกับบวกอีก5ใบฮะโอเคแลกมา1โลเพราะผมมีอยู่5ใบแล้วครับจัดไป1โลสุดท้ายขอให้ได้ตัวดีๆอันนี้มันขึ้นชื่อของเขาหรือเปล่า โอ้โหเกลือทุกคนเกลือ คือขอเป็นแต้มรางวัลแรกเยอะๆก็น่าจะดีอยู่นะทุกคนแต่ว่า มันได้เกลืออันนี้ เกลือมากพี่ชาย โอเคทุกคนก็ไม่พูดมาทำเพลงฮะ เดี๋ยวเรามาดูของก่อนฮะโอ้โหมีของอะไรบ้าง ก็มีแต่เกลือฮะทุกคน <laughs> โอเคสูบไป เฮ้ย แพ็คเลือกร่างจริงอ๋อเกลือ เกลือเลยอ่ะเกลือดีๆทุกคน มีของจูชิงหน่อยที่ดีอ้าวไม่ใช่ของเราด้วยประเด็นเรายิ่งเกลือเลยฮะโอเคฮะก็ได้กระดูก3ดาวมาแล้วก็ได้ที่อัพ ค่าความสัมพันธ์มาด้วยฮะทุกคนผมอยากไปให้สุดอยู่นะทุกคนเพราะว่าอก3ปีเนี่ยมันค่อนข้างดีต่อใจแล้วใจต่อดีเลยนะทุกคน <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละดีต่อใจ ทุกคนว่าไงขนาดนี้ทุกคนต้องคอมเมนต์ว่าพี่ไปต่อเลยพี่ไปต่อเลย ได้เลย ผมขอเวลาทำใจหน่อยนะเพราะว่า
怨恨罪恶之念。
กระดูกอกเนี่ยมันดีไม่เท่าตัวละครนะทุกคนแล้วก็อัพร่างจริงไปเลย1ดาว เอาล่ะครับทุกคนหลังจากที่ผมนั้นได้ไปทำการตัดสินใจอย่างนานฮะซึ่งเป็นเวลาแป๊บเดียวเองนะฮะโอเคฮะทุกคนเอาเป็นว่าเราจะใส่สูตรกับตู้นี้เลยแล้วกันฮะโดยการที่เราจะแลกมาประมาณครั้งละ100ก่อนนะฮะเพื่อเป็นการไม่ประมาทฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันออกก่อนนี้เสียตั๋วได้แย่เลยฮะเสียได้ตั๋วฮะ โอเคฮะเราแลกมาประมาณ100ตั๋วแล้วฮะมา10โล เอ้ย1โลโอ้โหเกลือ นี่ไงพอเราจะเอาสูตรแล้วมันเกลือเกลือเฮ้ยแพ็คเลือกร่างจริงอ๋อ ก็เกลืออยู่ดีอ่ะ เอาอันนี้มาเอาแต้มมาให้เผื่อแลกในตัวอนาคตยังดีกว่านะทุกคนผมมองว่า โอ้แล้วก็ได้แหวนมาฮะรางวัลตู้สเต็ปอุ้ยแล้วก็ได้โอ้แพ็คร่างจริงเกลืออีกแล้วฮะ มันเกลือมันได้แค่ไม่กี่ตัวฮะมันได้แค่4ตัวจริงๆฮะเอามาทำไมอ่ะเอาแต่ตัวที่แบบตกเมตามาแล้วอ่ะพี่ชาย ฮึบ โอ้ยได้แล้ว มาได้พิซานมาอีก โอ้โหเราก็เกือบการันตีเหมือนกันนะเนี่ยการันตีพิซาน โอเคครับมารวยกันต่อดีกว่า ไปโอ้โหโลนี้เกลือฮะชื่อไม่ขึ้นเลย ไปต่อ ฮึบโอ้โลนี้ก็เกลือชื่อก็ไม่ขึ้นเอ้ยแต่ว่าโลนี้ได้แต้มเยอะ ฮึบอุ้ยชื่อขึ้นโอ้แพ้เลือกร่างจริงเกลือ เกลือยิ่งกว่าเกลืออีกอะโอ้โหได้แต้มน้อยด้วยประเด็นตาดิเอ่ยรอบนี้ ไปสุ่มต่ออุ้ยแพ็คเลือกร่างจริงโอ้โหทำไมมันมาแต่แพ็คเลือกร่างจริงพี่ชายอุ้ยแต่ว่าได้เซตเลือกกระดูกด้วยซึ่ง มันก็เกลืออยู่ดีแหละแต่ว่ามันยังดีตรงที่ว่าถ้าเราเลือกกระดูกที่เรายังไม่ได้มันจะปลดล็อก ค่าความสามารถแล้วเราได้พลังมานิดหนึ่งนะนิดหนึ่งจริงๆโอเค ก็มันอาจจะดีสำหรับพวก เริ่มต้นเล่นนะฮะเพราะว่าได้พลังมาหมื่นสองหมื่นเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ มา และอีก100ใบมาจัดกันต่อเลยดีกว่า ฮึบ โอ้คือเรือทุกคน ชื่อไม่ขึ้นนี่เกลือเลยอะตู้นี้เรารู้ก่อน เฮ้ยแพ็คเลือดร่างจริงโอ้โหเกลือ เกลือทุกคน มาไปต่อ ฮึบ เฮ้ยอสูรพันมือโอ้โหได้พิซานมาใช่ปะนี่ไงโอ้โหมันแทบไม่ต้องลุ้นเลยอะตู้นี้ทุกคนไปบอก GM ให้ปรับดีๆหน่อยทุกคนจะได้ลุ้นๆหน่อย โอเคครับทุกคนของเราที่เราได้ทั้งหมดมาก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันต่อฮะแต่ว่าให้เรามาเช็คก่อนเผื่อแบบเราบางทีเราอาจจะกดข้ามแล้วเราได้กระดูก3ปีมาแล้วไงแหมเข้าข้างตัวเองฮะ โอเคฮะไปกันต่อ โอ้โหโลนี้เกลือฮะไม่มีชื่อขึ้น ไปกันต่อ ไปต่อเฮอะนะพี่ ฮึบ โอ้โลนี้ก็เกลือ ไปกันต่อเฮ้ยแพ็คเลือกร่างจริงโอ้เกลือ แพ็คเลือกร่างจริงไม่ต้องมาได้ไหมล่ะ แพ็คเลือกร่างจริงนี่ผมบอกเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ผมได้ ทางเชิญมาทางเชิญผมสัก10ไฟลุงเลยอะ <laughs> ดูดิได้อีกแล้วโอ้ no แต่ว่า เอาไปอัพจูชิงก็ดีอยู่นะทุกคนผมว่า โอเคครับเราสเต็ปผมก็รับครบแล้วนะตอนนี้สุ่มไป270แล้วโอ้โห ลึกอยู่นะเนี่ยทุกคนไปโอ้โหรอบนี้เกลือของจริง และรอบนี้ เหมือนชื่อจะขึ้นแต่ไม่ใช่ชื่อเราฮะเป็นชื่อคนอื่นฟาร์มแหวนเอ้ยแต่ว่าเราก็ได้เหมือนกันโอ้พี่สารมา100เศษ ได้100เศษร่างจริงฮะไม่ใช่100เศษอันนั้นโอ้โหเกลืออีกแล้วโอ้โห มันได้แพ็คเลือกอีกแล้วเมื่อไหร่มันจะหมดตู้วะเนี่ยแพ็คเลือกร่างจริงเนี่ยโอ้ตัวเราหมดอีกแล้วโอเคครับมาฮะแลกอีกสัก100 100ตั๋ว100สุ่มฮึบโอ้โหบา สุ่มกันไปยาวๆเลย ฮึบ เฮ้ยอสูรพันมือผมได้เปล่าโอ้โหไม่ใช่ผมได้ด้วยคนอื่นได้ด้วยโอ้เกลือ ตอนนี้นะเราก็จัดไปประมาณ300กว่าโลแล้วนะทุกคนเรียกได้ว่าถ้าเป็นสูตร SP ตัว SP ธรรมดาเนี่ยเรียกได้ว่าใกล้การันตีแล้วนะทุกคน แต่ว่าอกพี่ซานเนี่ยลึกกว่าการันตีตัวทั่วไปอีกอ่ะโอ้โห480พระเจ้าผมจะบ้า โอ้รอบนี้ก็เกลือแล้วก็ได้แต้มน้อยด้วยประเด็นอ่ะ เฮ้ยอันนี้โอ้โหชื่อคนอื่นขึ้นบนแหวนไม่ใช่ของเราดิ350โลแล้วทุกคนไปฮะ อุ้ยเหมือนจะได้แพ็คเรื่องร่างจริงแล้วก็แพ็คอสูรด้วยโอ้โหแล้วก็ได้กระดูกด้วยโอ้โหดีเลยฮะแพ็คนี้เข้าท่าไปเลย ได้แพ็คเลือกกระดูก ของตัว SSR ธรรมดาฮะทุกคน แต่เราแทบไม่ได้เล่น SR ธรรมดาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวนี้ อ๋อ แพ็คเลือกร่างจริงถังเฉินมาอีกแล้วไปต่อ ฮึบ ฮึบ โอ้โห เกลือ แต่ว่าได้ที่อัพกระดูกมาอยู่ ที่อัพกระดูกเนี่ยก็ค่อนข้างดีสำหรับ ID ผมเลยนะ เพราะ ID ผมก็เวลแค่50กว่าเองก็เรียกได้ว่าเป็นการดีเลยฮะ จะได้อัพค่าพลังให้โดดๆเลยฮะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราก็เดินทางมาถึง 400 โลแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราขอมาดูการันตีตู้ระวังสเต็ปหน่อยฮะ นี่จะให้เลือกเป็น skin หรือว่าเลือกเป็นอาวุธลับดีฮะทุกคน ผมว่าใจลึกๆผมอยากเลือกเป็นอาวุธลับนะ เพราะว่ามีหนึ่งชิ้นที่ผมยังไม่ได้นั่นก็คือ ดอกสาลี่ฮะดอกบัวสาลี่เอ้ยมันชื่ออาวุธสาลี่หรือเปล่าอะไรสักอย่างนั่นแหละอาวุธแอปเปิลก็ได้โอเคตามนั้น โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปแลกตั๋วแล้วก็เราก็ไปสุ่มกันต่อฮะอีกสักเท่าไหร่ดีอีกสัก30ก่อนแล้วกันเผื่อมันออกก่อนการันตีเรายังเชื่อมั่นใน GM ว่า GM จะใจดีให้เรานะฮะนี่ไงใจดีให้เราโอ้โหแพ็คเลือกร่างจริงมาอีกแล้ว พระเจ้า เฮ้ยเหมือนจะได้ อุ้ยได้แล้วมาพี่สารมาแต่อยากได้อกพี่สารนะตอนนี้อุ้ยเหมือนแพ็คร่างจริงจะหมดแล้วนะทุกคนได้เยอะจนแพ็คร่างจริงหมดอ่ะคิดดูนั่นแหละ โอเคทุกคนสุ่มกันต่อโอเคฮะมาแลกอีกสัก30แล้วกัน ยังคงมั่นใจว่า GM จะแจกก่อน <laughs> การันตีฮึบ มาหรือเปล่า โอ้โหแพ็คเรื่องร่างจริงมาอีกแล้ว ฮึบ มาหรือเปล่าโอ้โห เกลือขาดอีกสักประมาณ30โลเราการันตีแล้วนะทุกคน แล้วก็10โลสุดท้าย ฮึบโอ้โหเกลือ มาฮะทุกคนผมยังเหลือตั๋วอยู่ฮะสามารถไปแลกได้อีกสัก1โลฮะทุกคน1โลสุดท้ายเราก็ยังมีหวังนะฮะทุกคนเราต้องได้อย่างน้อยเราต้องได้สักหนึ่งตัวนะ อกออกดิเฮ้ยแพ็คเรื่องร่างจริงเหรอ ใช่ปะ ฮึบ โอ้โหกระดูกออกแล้วทุกคนโอ้โห เราก็ยังเป็นดวงที่ค่อนข้างจะ เรียกได้ว่าเกลือในดีหรือเปล่าหรือดีในเกลือหรือเปล่าฮะก็ไม่การันตีฮะแต่ว่าก็เกือบการันตีเหมือนกันโอ้โห อย่าไปเผลอเลือกผิดละถ้าเลือกหิน300นี่ร้องไห้ตายนะ ตั๋วประมาณ400เลือกแลกหิน300นี่ไม่คุ้มค่าเลยอะ โอเคทุกคนก็เราก็ได้ ของมาประมาณนี้ฮะ แล้วก็ดูฮะแพ็คเลือกร่างจริงผมโอ้โหได้มา 12 แพ็คซึ่งก่อนหน้านี้ผมกดไปแล้วอีกประมาณ 2 แพ็คนะเรียกได้ว่าโอ้โหแพ็คเลือกร่างจริงนี้ถล่มทลายกันเลยทีเดียวนะทุกคน เฮ้ยเรียกได้ว่า GM ก็เล่นเราซะลึกเลยนะทุกคน โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปดูดิจำแรงเลยฮะโอ้โห โคตรเท่อะ แหม มันติดตรงที่ว่ามันถ้ามันรีลานกลับมาผมไม่เอาแน่ฮะรอบนี้แต่ว่า ได้ข่าวว่าถ้าจะเอา ตู้อกฟิวชั่นธรรมดาเนี่ย มันราคาประมาณ 2,000 บาทเลยนะไม่ใช่ 2,000 เพชรนะฮะทุกคนก็เรียกได้ว่า ลึกอยู่นะเจ็บหนักอยู่นะเรียกว่าต้องเติมเท่านั้นมั่งรู้สึกถึงจะได้อกฟิวชั่นนะหรือว่าอก อีกอกหนึ่งที่ไม่ใช่อก3 ปีอ่ะทุกคน ก็ทุกคนลองเอาไปคิดดูฮะแต่ว่า ผมว่าสำหรับสายฟรีเนี่ยถ้าเน้นตีกระดูกเนี่ยผมว่าไม่จำเป็นก็ได้ฮะทุกคนก็เล่นตามมีตามเกิดแล้วก็เก็บตั๋วรออาอินดีกว่าฮะอาอินเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจำเป็นเลยนะ เป็นตัว meta ในอนาคตเลยเรียกได้ว่ายืนยาวยังลูกบวชแม่บวชฮะเฮ้ยไม่ใช่อันนั้นมันก็นานเกินไป โอเคฮะทุกคนมา3ไฟลุ้งไปดีจริงๆเราเนี่ยได้สัก4ไฟลุ้งได้อยู่แล้วทุกคนแต่ว่า ดาวเราได้แค่นี้ฮะทุกคน โอเคทุกคนก็ใครที่ดูอยู่ถึงตอนนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้กับ400กว่าตัวที่เราหายไปด้วยนะคะทุกคนก็คลิปหน้าเนี่ย อาอีผมไม่รู้ว่าผมจะมาสุ่มอยู่หรือเปล่าฮะไม่รู้ว่าตั๋วจะพอหรือเปล่าฮะคงต้องไปของงบเมียเพิ่มฮะทุกคน โอเคฮะทุกคนก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับทุกคน